แต่ฮ้อน โพดหยังกับบ่ได้ อย่าโยงเด้อค่อย อย่าโยงข่อยแล้วเด้อ ปกติจะไม่กินน้ำเย็นนะหรือไม่ดื่มน้ำเย็นนะ แต่มันต้องดื่ม เพราะว่ามันฮ้อนแหง เปียกมาได้เนี่ย ข้าวหนึ่งไปอาบน้ำ แม่นผู้ใดตื่นเช้าได้งานหมู่เจ้า ผู้ใดตื่นสวยบ่ได้งาน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่หน้าที่ของแต่ละคนบ่ บางคนบ่ได้มีหน้าที่อีหยังก็บ่ได้เดือดร้อนบ่ ข่อยก็มีหน้าที่ของข่อยเฮ็ดเวียกเฮ็ดซ่านไป ก็มีความสุขดีก็บ่ได้ว่าเมื่อยโอ้โหลำบากอะไรขนาดนั้นมันก็ซ้ำเฮือนเจ้าของเฮ็ดไป หมองอยู่หมองเศร้าแม่หมู่เจ้า อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายนะ แห้งกับพ่อมีอยู่บ่แม่นเบิดแห้งเบิดเดี่ยวเหมือนแรงถ้าเบิดแห้งน่ะบ่เฮ็ดดอก ก็มีพ่อมีแห้งอยู่ก็ยังสาวอยู่แม่บ่ได้แบบสลาภาพแม่ เอามื้ออื่นมาว่ากันมีแห้งบ่แต่มื้อนี้มีแห้งอยู่ วันนี้คุณพ่อบุญรอดก็จะ มาพักที่นี่นะคะ เราเตรียมตัวที่จะลงกรุงเทพตอนเช้า แต่ไปทำงานที่ไหนไม่รู้เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านสั่งมาว่าให้พ่อกับแม่ลงไป อุ้ยอ้ายมีหน้าที่ขับรถ อุ้ยอ้ายผู้จัดการส่วนตัวค่ะจักใครเป็นผู้จัดการใคร เบื้องแล้วเขาเป็นผู้จัดการมั้ง อุ้ยไม่ได้แล้วพูดอะไรก็ผิด พูดหยังกับผิดพูดอะไรก็ไม่ได้ อันว่าก็คุณอุ้ยอ้ายนี่ก็ว่ามันไม่ได้อีกโอ้โห คุณอุ้ยอ้ายวันนี้คุณอุ้ยอ้ายก็จะ ไม่ได้ไปไหนไปธุระอยู่รอนั่งตื่นก่อน วันนี้พ่อบุญรอดมานอนพักที่นี่ แล้วก็เราก็เดินทางตอนเช้านะคะลงกรุงเทพ อาจจะไปกรุงเทพอาจจะเอื้อนกรุงเทพเหมือนนั่นแหละ ก็ลงไปทำงานกับลูกค่ะ บ่กล้าไปได้เราห่อนให้ห่อนย่อมเราบ่ห่อนนี่เลย คือ40อัพทุกวันน่ะ คืออากาศร้อนมาก นี่ประมาณหลังเที่ยงไปนี่แห้งเจ้าแต่ว่าออกไปแดดไม่จะออกไปแดดนี่ออกจากไปมาอายห่อนนะมันจะแบบ ประดังเข้ามาในผิวเฮานี่ ไปซีเรียสนำเจ้าข่อยโพสต์อีหยังก็โอ้ย อัน โพสต์หยังก็บ่ได้ อย่าดึงข่อยไปเถอะ ทางเทื่อข่อยก็เบิ่งข่าวหยังข่อยไป ผู้บอกข่อยลบโพสต์ก็มี โอ้ยข่อยโพสต์ เรื่องข่อยก็เบิ่งข่าวอย่างอื่นอยู่แม่นข่อยบ่เบิ่งข่าวอย่างน้อยก็ดูข่าวสารบ้านเมืองอยู่ ไม่ต้องมาอธิบายทุกคนหรอกว่าดูข่าวอะไรทำไมโพสต์แบบนั้น ผู้โยงก็โยงไป โยงไปทุกที่ ซักผ้าให้นาริตากับโตเกียวอยู่ผ้าห่มซักแบบ2 ชั่วโมงกว่าได้ซักปันปันปันเอาไว้มาเทื่อปูเขาอยากเล่นนะ เตรียมพร้อมเพื่อลูกเพื่อหลานมาเขาก็อยู่โซนของเขาบนดอก บ่ข่อยเมื่อกี้นี่ข่อยโพสต์ เพราะว่าพี่กระโพดของข่อยเขาก็เข้าใจว่า FC เป็นห่วงนะแต่อย่าโยงนะมุเจ้า ข่อยกับโพดของข่อยไปข่อยก็มีข่าวมากมายที่เบิ่งว่าแม่นข่าวสารมันเมื่อนเจอเห็นบ่ซั่นเคยไปเบิ่งข่าวอยู่อีกเนาะมื้อเจ้า โยงแต่ข่าวเดียวคันข่อยโพดยังไปก็หาว่าข่อยไปโยงแต่ข่าวเดียวคนละข่าวนะคะ เจอ FC รักระหวังดี บางคนก็ว่าแม่ลบโพสต์ได้ไหม เอาเป็นไงอีก ข่าวมากมายแม่ไปเบิ่งข่าวของข่อยไปพุ่นแม่ พัดว่าให้ลบซะเดี๋ยว FC เขาจัดการเองเดี๋ยวเพจต่างๆเขาจัดเองเขาเข้าใจความหวังดีแต่ว่าสิ่งเขาลบเพื่อหยังข่อยเขียนข่อยเว้าถึงอีหยังนี่ผู้บอกให้ลบโพสต์ก็มีก็เข้าใจความหวังดีนะมูเจ้าอย่าพยายามโยงข่อยเข้าใจว่าความหวังดีแต่ว่าข่อยงงว่าข่อยโพสต์ผิดอีหยังนี่ ข่อยต้องอธิบายว่าเขาดูข่าวอะไรไหม ข่าวมันเยอะมากข่อยก็เบิ่งข่าวเบิ่งสารบ้านเมืองอยู่ว่าเป็นจังได โอ้ยอย่าโยงอย่าโยงข่อย ไปเบิ่งข่าวอย่างอื่นแล้วติข่อยก็ข่าวข่อยก็เบิ่งแม่มือถือข่อยก็มีแม่ข่อยก็เป็นคนเสพข่าวอยู่ข่าวสารบ้านเมืองทั่วไป ก็โพสตามภาษาข่อยก็เบิ่งค่ะข่อยเป็นคนเสพข่าวอยู่นะ เสพข่าวอย่างอื่นอยู่บ่แม่นมาเบิ่งบ่แม่นมาเบิ่งโลกกว้างอย่างฉันก็ดูโลกกว้างอยู่ ข่อยก็เบิ่งโลกกว้างอยู่บ่แม่นอยู่แต่วงจอกหลอกบ่แม่นจ้า คนเฮาก็มีอิสระ ทางความคิดเนาะ ข่อยบ่ได้ไปด่าไผเด้ ออกแล้วกัน เอาเขาสวีทกันเมื่อไหร่ประเทศลูกให้ไปเปิดโรงแรมเขาเปิดโรงแรมถ่าแล้ว มีค่อยมีน้องอุ้ยอ้ายแล้วก็มีพ่อรอด อดูตคืออดูตเมื่อเจ้ามันเป็นอย่างอื่นไปได้ดอกเอาก็คือว่าล่ะอนาคตไม่มีใครรู้แต่ว่า มันเป็นแค่อดีตเมื่อเจ้าเข้าใจบ่ อันเว่าเรื่องคนโพสต์อย่างไรสิจับผิดก็จับเด้ เศร้าๆอย่ามาหาจับผิดข่อยดอกมื่อเจ้า มีประโยชน์หยังดอก ขนาดนั่งอยู่หน้าแอร์ได้นี่ ไปล่างห้องน้ำใหม่มองทางเขาอีกฝั่งหนึ่ง เขายังไม่ได้เปิดให้เช่าแต่ว่าเพิ่นก็บอกอยู่ว่าตรงนั้นปิดตายแล้วก็ไม่มีใครเข้ามาแล้วขอก็เลยทำความสะอาด ถังน้ำบ่มันมีฝานะ อัน แมงงองแงงหรือลูกน้ำเต็มอยู่ก็ไปคุลงคุเลียงคุเลียงแล้วก็ ล้างมันมาล้างมันก็บ่เกลี้ยงมาได้ดอกเพราะมันสะสมขี้คงขี้ใครสิ่งสกปรกจักยุ่งจักอีหยังเนี่ย น้าแม่ ห้าอุ้ยอ้ายคนเดียว คนงานเทวดา เจ้าเบิ่งบ่พนักงานเทวดาไหมเจ้าเบิ่งว่า มันตื่นอยู่ แต่มือแต่เว้นปาดผู้ใดเป็นพนักงานพ่อใหญ่ อัน บ้านฟินแลนด์เด้อ บุญหลายสายยาว โอ้ย อีหยังสิงานสบายปานนั้น ติปก็ได้วะนี่แม่ เรียกประกาศงานมาสั่งได้ติปวะนี่แม่ สอนอยู่บ่ได้เป็นพนักงานนี่ ถ้าให้งานกับพยาบาลว่าเมื่อยน่ะเชิญจ้าป้ายหน้าเลยจ้า อีหลี ผู้ใดบอกว่าให้งานกับพยาบาลฟินแลนด์นั่นเราเมื่อยน่ะป้ายหน้าเลยจ้ะ ไปหาหมอสบายกว่านี้เด้อ ถึงเขา รักลูกเจ้าเขาไม่มาสนใจเจ้าดอกแม่นข่อยเข้าใจอยู่ขอบคุณหลายๆคนที่บอก FC ว่าเวลาข่อยพูดอีหยังก็อย่าโยงเพราะว่าหยังมันบ่ได้หมายความว่าข่อยบ่เบิ่งข่าวอย่างอื่น แล้วข่อยเข้าใจว่าเขาฮักลูกข่อยนั่นแหละแต่ว่าข่อย อันเข้าใจมู่เจ้าเขาพูดอีหยังก็อย่าแบบอย่าพยายามให้มันเป็นแบบเขาคิดแบบว่าคิดของเขาเองว่าข่อยพูดถึงอีหยังสินะ แล้วก็บ่มาอธิบายดอกเขาพูดถึงข่าวอีหยังนะเพราะว่าเหนื่อย แต่เฮ็ดเวียกเฮือนก็เมื่อยแล้ว นอนเบาก็ได้บัดนี้ ข้าสิขึ้นไปอาบน้ำ นั่นแหละนอนบอกกับท่านผู้ชมกัน อ่ะ เดี๋ยวก็นอนท่านี่ก็ได้บ่โดนนะเพื่อเพราะมันกิ่งข้อมันเจอนึกภาพปะ คือท่านี้อ่ะ เพราะในคอค่อยมันมีน็อต3ตัว กระดูกข้อข่อยนี่แล้วกันนะนี่นอนความละเอียดจังสิ มันได้ไม่นานนะเพราะมันเก่ง ไอ้ต้นข้อข่อยนี่มันมองนี่ มันสิเก่งเลยอยู่ได้ไม่นานเขาต้องลุกขึ้น แล้วก็อันน่ะ แม่มาอยู่ไทยสวยขึ้น สวยเที่ยงแล้วจ้า อะไรนะแม่พี่มหาปอนออกแล้วใจหายอ้าวเหรอ ออกเหรอ เอ้าข่อยไปเบิ่งข่าวอยู่อื่นข่อยก็เลยบ่รู้ออกเหรอ เอาบ่ คือออกอ๋อไปเรียนหนังสือให้จบหรือเปล่าหรืออะไรยังไง ข่อยขอลองอย่าข่อยไปโยงเด้อ ให้พูดหยังก็บ่ได้ ถ้าข่อยก็บ่ได้สนใจดอกเข้าใจอยู่ว่าเป็นห่วง ฮักลูกข่อยแล้วก็เป็นห่วงข่อยแต่ไม่โยงนะคะ รักนะแม่ยิ่งอยู่กับอุ้ยอ้ายยังไง อันพนักงานเทวดา รถก็มีให้ใส่ นอนมาสั่น ทำงานเหมือนเหนื่อยมากไม่เจ้า แม่เขาคิดว่านางจะไปเรียนต่อจบเพราะว่านั่งแบบเหมือนว่าวิ่งไปวิ่งมาสินะเรียนจบแล้วนางจะมาอยู่เหมือนว่าคือเอาจริงเอาจังกับ ผู้ใหญ่บ้านสินะนี่นั่งแล่นไปแล่นมาเพื่อเรียนหนังสือไง เพราะว่าน้องปอนยังเรียนไม่จบน้องปอนเคยบอกอยู่เคยถามข่อยอยู่ แม่ปอนว่า ปอนสิดรอปไว้แล้วมาเฮ็ดงานเต็มที่บ่ข่อยก็เลยเว้าไปว่า เอาที่สบายใจเด้อถ้าปอนมาอยู่เต็มที่ปอนก็มีเงินที่จะไปเรียนต่อถูกไหม ถ้ามาอยู่หมายถึงว่า คือเลือกเอาทางใดทางหนึ่งคือบ่ต้องแล่นไปแล้วมาเมื่อยสินะคือถ้าทำงานข่อยบอกในความคิดของข่อยเนาะถ้าปอน ไปเรียน ก็มันก็จบอยู่แล้วแหละแต่ว่าตอนนี้ถ้าเราหาเงินได้เราไปเรียนตอนไหนก็ได้ เพราะเรียนมันใช้เงิน มันบ่ได้จ้างมึงเจ้าเพราะงานบ่ได้หลาย งานบ่ได้หลายปานนั้นแหม เขาเฮ็ดมื้อนึงก็เฮ็ดคราวเดียวก็แล้วมั้ง เราไม่ได้จำเป็นต้องทำทุกวันด้วย อยู่นี่ก็ซอยกันทำความสะอาดคนอยู่กับเฮ็ดห้องนอนของเจ้าของเองทางเดินก็ ชั้นใครชั้นมันก็ทำไปสิ มีงานถ้าว่างน้องปอนก็มาช่วยเหมือนเดิมแม่นมาซอยคือเก่าบ่ได้แบบไม่ได้แบบว่าลาออกไปเลยบ่แม่นว่าซั่นเด้ถ้าข่อยฟังจากหมู่เจ้าว่าน้องปอนลาออกนี่เพราะว่าน้องปอนก็ถามแม่นปอนว่าปอนสิดรอปไว้ แล้วปอน มาเฮ็ดงานเต็มที่อันกับลูกชายเจ้าสิดีบ่ฮื้อว่าซั่นข่อยก็เลยตอบไปว่าเรียนน่ะ เรียนตอนใดก็ได้แต่เงินน่ะ มันต้องมีเงิน ข่อยวางสิอันนี้ความคิดของข่อยเนาะแต่ถ้าปอนสิเลือกจะไปเรียนก็ไปเรียนมันจบก็ได้แต่เงินเราใช้ใช่ไหมเราต้องจ่ายค่าเทอมค่าอยู่กินนู่นนี่นั่น เงินก็จำเป็นต้องใช้ข่อยก็บอกอันนี้บอกข่อยบอกในความคิดของข่อยนะแล้วก็เลยว่าปอนคิดเอาเองแล้วกันถ้าปอนดอกไว้มันก็ดีเด้เพราะว่าปอนมาหาเงินเต็มที่เงินก็ได้ใช้ได้ดูแลคนทางบ้านด้วยข่อยวางสิ เพราะว่าการเรียนนี่สำคัญแต่เงินสำคัญกว่า แม่นบ่สันมื้อเจ้าถ้าบ่มีเงินบ่เรียนหนังสือแต่มีเงินก็อยู่บนโลกใบนี้ได้สบายสบายเรียนจบมาก็ดีมีงานทำแต่ถ้าไม่มีงานทำก็หาทำแต่หลายคนก็จบมาก็บ่ได้เฮ็ดงานสายที่เจ้าของเรียนจบมาเด้แต่การเรียนน่ะสำคัญเอาทีละอย่างสินะต้องข่อยออกความเห็นจังซี่อีหลีเขาว่าพักก่อนไหมดอกไว้ก่อนไหมลูกข่อยว่าจังซี่ปอนก็มีโอกาสที่จะหาเงินแล้วเงินน่ะไปจุนเจือครอบครัวและได้ส่งเสียค่าเทอมค่าเรียนนู่นนี่นั่นด้วยข่อยว่าจังซี่ อันนี้ความคิดของข่อยนะเห็นบ่ข่อยได้บโดนเพราะมันปวด ทำท่านี่ได้ไม่นานเพราะว่าในข้อข่อยไม่มีน็อต3ตัว สกรูอ่ะ3ตัวในคอข่อย นี่ท่านี่ท่ายากไม่ได้เลย ท่ายากไม่ได้เลยจ้ะ แม่นมาสั่นข่อยก็บอกในความคิดเห็นของข่อยนะ ผลข้างเคียงเยอะนะหลังผ่าจะบอกให้ เห็นเมื่อวานอยู่บนเวทีเศร้า กะ เนาะ ทุกคนมีเส้นทางของตัวเองสินะกับว่าได้แบบจากกันไปเลยก็ยังมาช่วยกันอยู่มั้ง ตอนเช้าจ้ะ เช้าพรุ่งนี้ออกตะสม วิอ้ายขับรถ แม่เพิ่นคือบ่ทำงานแล้ว ก็น่าจะเหมือนว่าจะเอาสักอย่างให้มันแบบจบไปแล้วค่อยว่ากันบอประมาณนี้ ก็เป็น อุ้ยโดนแล้วนั่งถามเขาอยู่ ผมว่าผมสิดอกไปแล้วผมให้งานกับลูกชายแม่ เลยค่อยกลับไปเรียนในบัวแต่ข่อยก็ว่าแล้วแต่ทางเลือกของแต่ละคนเนาะสำหรับความคิดข่อยก็ได้ตอบไปอยู่ว่าสำหรับแม่แม่คิดว่าเงินสำคัญนะเพราะว่าถ้าเราไม่มีเงินน่ะมันอยู่ลำบากค่าเทอมก็ต้องจ่าย กินอยู่เดินทางไปโรงเรียนมันต้องใส่เงิน ถ้าปอนดรอปไว้แล้วปอน ไปเฮ็ดงานเลยก็ได้เต็มที่กับงานแล้วเก็บเงินข่อยก็ค่อยวังสีอีหลีแต่ถ้ากลับไปเรียนแต่ตอนนี้ปอนเขาก็เลือกทางบ่ผิดดอกที่กลับไปเรียนให้มันจบแล้วค่อยกลับมาทำงาน คนมีสิทธิ์ที่จะโพสต์ค่ะเฟซเราค่ะพวกที่จ้องจะผิด ไอ้พวกที่จ้องบอกเขาไม่ได้เครียดดอกแล้วข่อยก็บ่ลบเพราะหยังข่อยบ่ได้ไปว่าให้ไผแหม ข่อยเบิ่งข่าวมากมายข่อยเป็นคนติดตามข่าวหลายอย่างหมู่เจ้าเพราะข่อยก็มีเขาเรียกว่าอะไรมองโลกกว้างข่อยบ่แม่นเบิ่งแต่โตเกียวไม่สิบ่ถึงบ่แม่นจ้ะข่าวข่อยดูเยอะอยู่ข่าวสารบ้านเมืองว่ามันเกิดหยังขึ้นนู่นนี่นั่น บนโลกใบนี้มีข่าวเยอะแยะ เข้าใจว่าห่วงค่อยห่วงลูกค่อยรักลูกค่อยคุณย่าอยู่เฉยๆนะคะอย่าพูดอะไรเอา ไปทัวร์แล้วบ้านนี้ อย่านอนมาสูงแม่เขานอนมาสูงมาได้เลย เพราะว่าช่วงคอใช่ไหมเขามีน็อตอยู่ หมอเขาก็ทำมาดีแหละแต่เราก็ต้อง save ตัวเองหลายหลายสิ่งหลายอย่าง หมอก็ดูแลเราดีอยู่ สวัสดีค่ะแม่นก FC กทมรักสุดๆขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะ 7,000 ท่าน ยินดีต้อนรับ 7,000 ท่านค่ะ ห่อนจะสิบรรยายยังไง ปกติจะเป็นคนไม่ดื่มน้ำเย็นนะ เรื่องจริงเขาจะดื่มน้ำในอุณหภูมิที่ปกติ แต่มันห่อนมื้อนี้ได้กินน้ำเย็น น้ำอุณหภูมิปกติคือไม่ได้ใส่ตู้เย็นเลยเขากินน้ำแบบนั้นเลยแต่ตอนนี้กินไม่ได้จ้าเขาแม่น้ำต้มน้ำควร แม่เขาบ่คิดคือแม่ค่ะคนเขาคิดว่าแม่เว้าใส่เขาเพราะทุกวันนี้มันยิ่งมาแรงเรื่องสองคนเขาโอ้คนละเรื่องเด้อพี่เจ้า คนละเรื่องคนละเรื่อง แกดอกไป2 ปีแล้วค่ะแม่คงจะตั้งใจเรียนให้จบเอ้าเขานึกว่าไปโรงเรียนอยู่ช่วงนี้บ่เอาดอกไปแล้วเหรอ2 ปี เหรอ โอ้ผมคอยอยู่คุมอง เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องอย่ามาโยงเนาะมึงเจ้าเป็นหัว ตรงนั้นน้ำซอกกระสอกับพ่อแห้งแล้วยังมานั่นก็ปล่อยเนาะ ที่เราก็สอเอื้อนหาแล้วเนี่ย คนงานเทวดาพระเจ้าเห็นบ่นั่นนี่มาตื่น เขาเป็นเจ้าของบริษัทเขาจะประกาศนอนตื่นสวยไหม บ้านก็อยู่ฟรี เตียงเขาก็ซื้อให้ อันเอกกับ มี ค่าน้ำบ้านไม่ต้องเช่าข้าวไม่ต้องซื้อ ตื่นมาสั่นถ้าทำงานกับบริษัทผู้ใหญ่บ้านฟินแล้วแล้วเหนื่อยนะคะบอกเลยค่ะป้ายหน้าเลยจ้าป้ายหน้าเลยจ้า ต้นหน้าเขาก็ว่าจ้า <coughs> ทิปก็ได้เงินเดือนก็ได้รถก็มีขี่ อันนอนตื่นมาซ่าน โอ้เดี๋ยวค่อยเบิ่งก่อนเพราะช่างมา โอ้ สวัสดีค่ะ ช่างมาติดกล้องจ้า ช่างมาติดกล้องนะคะ <coughs> ติดกล้องเหรอ ติดกล้องวงจรปิด บอกผิดติดกล้องแล้วก็ติดสแกนมือเพราะว่าตอนนี้ใช้ระบบ ผู้ใดมีสแกนมือจึงเขาได้แต่ว่า ถ้าใครมาอยู่ตรงนี้แล้วออกไปก็คือเขาก็ต้องมีแอดมินเอาออกนะบอแมนว่าใครก็สแกนมือได้ไม่ใช่นะออฟฟิศใส่สแกนมือแล้วก็ติดกล้องวงจรปิดแล้วก็ติดรอบออฟฟิศเลยทุกจุดเลยใครขี้ใครตดได้ยินหมดเลย เอาสิ มาต้องมีย่ามหรอกจ้า ย่ามสิมานั่งตียุ่งกับบ่แมน นี่ค่ะบริษัทเขาก็มาจากนู่นนะมาจากยโสนะ บริษัทเดียวกันที่ติด กล้องวงจรปิดที่บ้านยโสธรบริษัทเดียวกัน บริษัทจ้าเขามีบริษัทค่ะจ้างก็มาก็เสียภาษีนั่นแหละใจเงินใจ ฮ้อน แล้วค่ะ โอ้ติดแต่ไอ้สแกนมือก่อนมามื้อนี้ ไอ้กล้องเนี่ยเขาประเมินผลแล้วบ่ประเมินราคาแล้วบ่
ครับกล้องอันนี้เตี้ยนำมานี่ยืดสองอย่าง
ติดเลยข่อยเมื่อข่อยบ่ได้อยู่แล้วช่วงนี้
ครับ
สิได้สวง
เราถ่าทางก่อน ถ่าทางก่อน
ฮะอ๋อ เอาแล้วตัวกล้องเนี่ยใส่กับมือถือของผู้ใหญ่บ้านหรือของใคร
ใช่พ่อแม่มาเลย
เพราะว่า มันเต็มมันไม่เกี่ยวกับเต็มหรอกเนาะแอปใส่โหลดใส่ไม่ได้เกี่ยวกับเต็มมา
เตรียมอะไรเตรียมอะไรครับ
เต็มในห้องแม่ที่ยังรูปภาพเต็มนั่นสินะไม่ได้เป็นหยังมา
บัวครับ
ดีนะมึงเจ้าเด้อ